สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆนะคะ ค่ะวันนี้สาวปูพามาลงทะเลปากคลอกกันอีกนะคะเพื่อนๆ พามาหาสาหร่ายทะเลแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บ หาลากหอยแครงด้วยนะคะ เอาไปยำกับสาหร่ายทะเลนะคะเพื่อนๆ ไปจ้า เดี๋ยวตามสาวปูไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหาหอยก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำขึ้นสาวปูจะหาหอยไม่ทัน แล้วเดี๋ยวจะขึ้นกลับมาหาสาหร่ายกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube ค่ะ เจอหอยแครงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะตัวหนึ่ง นี่นะคะทุกคน ได้ตัวใหญ่ เห็นเลยค่ะ นี่อีกตัวนะคะ หอยแครงค่ะ นี่อีกตัวนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย งมหาตั้งนานนะคะทุกคน นี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย น้ำขึ้นมาถึงที่สาวปูหาหอยแครงแล้วนะคะ วันนี้คิดว่าน่าจะพอแค่นี้นะคะเพื่อนๆ หาไม่ทันน้ำนะคะ น้ำขึ้นเร็วมาก น้ำขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวปูหยุดหาหอยก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บ สาหร่ายนะคะ ทุกคนเอาไปยำไปจ้ะ นี่นะคะ เพื่อนๆทุกคนสาหร่ายที่สาวปูจะพามาเก็บ นี่นะ จะเอาไปยำกับหอยนะคะ นี่เลยจ้ะ เคยกินไหมเอ่ย กินกรุบๆนะคะ ยำอร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่มันเพิ่งออกนะคะ นี่มันยังออกไม่ยาวปกติแล้วมันจะยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวหาเล็มเอานะคะทุกคน เล็มไปนะคะเพื่อนๆ มันยังออกไม่ยาว แต่ก็เก็บได้อยู่ นี่ ก็ไปตัดขาที่บ้าน นี่นะคะ สาหร่ายมันเพิ่งจะเริ่มออกนะจ๊ะเพื่อนๆ มันยังมีไม่เยอะ นี่ ค่อยๆเลือกเก็บเอานะคะ ปีหนึ่งมันก็จะมีครั้งหนึ่งนะสาวปูสังเกต มันจะมีให้กินปีละครั้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอันนี้สิ นี่อันนี้เอาได้อยู่ นี่เอาได้อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างอีกทีนะคะ ก่อนจะลวก ตอนที่ลวกเราก็จะลวกกับน้ำปูนใสนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า นี่นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ผลงานวันนี้ ก็ได้หอยแครงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้สาหร่าย นี่นะคะ สาหร่ายทะเล สาวปูจะเอาไปยำกับหอยแครงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ค่ะ วันนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ